สวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับในการสร้างห้องเรียนออนไลน์นะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับคณะครูที่สนใจที่จะ ทำห้องเรียนออนไลน์นะครับ ให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนออนไลน์กับเรานะครับ อันดับแรกนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือ Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกของบริษัท Google นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับก็คือสื่อการเรียนการสอนที่เราจะ ไปทำ เป็นสื่อออนไลน์นะครับ ให้นักเรียนเข้ามาเรียนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปสมัคร Gmail ก่อนนะครับ คณะครูท่านใดที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือสมาร์ทโฟนนะครับ เราจะมีแอปตัวนี้นะครับ ให้ท่านไปเปิดนะครับ เบราว์เซอร์ตัวนี้หรือแอปตัวนี้นะครับ ใช้เบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่สามารถลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์ Google ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เปิดเลยนะครับ เมื่อท่านที่เข้าไปนะครับ บางท่านจะเข้าเว็บไซต์ Google ได้เลยนะครับ แต่ถ้าบางท่านยังเข้าไม่ได้นะครับ ให้ท่านไปที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ ลงไปนะครับ เว็บไซต์ Google นะครับ แล้วก็ กด Enter นะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่เมนู Gmail นะครับ คลิกเลยนะครับ เพื่อที่จะไปสมัครสมาชิกนะครับของบริษัท Google นะครับ ท่านใดที่มี Gmail แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสมัครนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ให้ให้ท่านมาคลิกสร้าง ตรงนี้นะครับ สร้างบัญชีนะครับ เพราะว่าเราจะสร้างบัญชีใหม่นะครับ หลังจากนั้นคลิก นะครับสำหรับตัวเองนะครับ มาถึงขั้นตอนการสร้างบัญชีนะครับ เราก็ใส่ชื่อลงไปนะครับ ใส่เป็นชื่อเรานะครับ อันนี้ผมจะใช้ นามสมมุติเอานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มา สร้างชื่อผู้ใช้นะครับ บัญชี Gmail นะครับ เป็นชื่อเราก็ได้นะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาใส่รหัสผ่านนะครับ ระบบจะแจ้งว่าใช้อักขระแปดตัวขึ้นไปนะครับมีทั้งตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขนะครับผสมกันนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเรากรอกอะไรลงไปนะครับเราก็เปิดตาได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเรากรอกอะไรลงไปนะครับ ผมจะขออนุญาตปิดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เห็นรหัส การยืนยันนะครับก็จะ ตรงให้มันตรงกันกับรหัสผ่านนะครับเสร็จแล้วก็ กดถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับขั้นตอน นะครับ อของการ เข้าสู่ระบบนะครับ Google มันจะให้ใส่ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ของเราลงไปนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่า เรามีหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ ใช้บัญชีนี้ตรงกันหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับ ที่อยู่อีเมลสำรองไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ ส่วนปีเราก็ใส่หนึ่งคริสตศักราชลงไปนะครับแล้วระบุเพศนะครับ เมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วนะครับก็กดถัดไปนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ระบบมันจะให้ส่ง นะครับรหัส หกหลักนะครับ เข้าไปยังหมายเลขของ ท่านนะครับ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ ท่านสังเกตนะครับถ้าไม่มีเมนูข้ามไปก่อนนะครับท่านให้ท่านกดส่งนะครับ ถ้า มีแบบนี้นะครับ ท่านไม่อยากให้ส่งท่านก็กด ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ผมจะกดข้ามไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะเข้าสู่ หน้าเงื่อนไขนะครับ เราก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขของบริษัทเขานะครับ เพื่อที่จะเป็นสมาชิกนะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อท่านนะครับสมัครได้แล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาในกล่องจดหมายของเรานะครับ แค่นี้นะครับท่านก็จะมีบัญชี Gmail ของท่านแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการทำ ห้องเรียนออนไลน์นะครับ เราจะไป ชมอีก คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เพียงผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ